Jeep Grand Cherokee รุ่นปี 2026 สำหรับตลาดประเทศไทยถือเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสมัยใหม่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Grand Cherokee ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็น SUV พรีเมียมที่มี DNA ออฟโรดแท้ และในรุ่นปี 2026 นี้ Jeep ได้ยกระดับการออกแบบสมรรถนะและความปลอดภัยเพื่อให้เหมาะสมกับทุกเส้นทางในประเทศไทย ภายนอก Exterior การออกแบบภายนอกของ Jeep Grand Cherokee 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนแต่เสริมด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิกมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าสล็อต 7 ช่องอันเป็นสัญลักษณ์ที่ปรับให้ดูทันสมัยขึ้นพร้อมไฟหน้า LED และไฟกลางวันแบบ Daytime Running Light ดีไซน์คมเข้มฝากระโปรงและบังโคลนที่มีมัดกล้ามชัดเจนทำให้ดูทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาด 20-21 นิ้วเพิ่มความหรูหราและไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังช่วยเสริมความสปอร์ต รุ่นนี้ยังมีตัวเลือกสีทูโทนเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ภายใน Interior ห้องโดยสารของ Jeep Grand Cherokee 2026 หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีวัสดุตกแต่งเป็นหนังแท้วัสดุสัมผัสนุ่มและมีให้เลือกทั้งลายไม้แท้หรืออลูมิเนียม แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบ Infotainment Uconnect 5 ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อม Head Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะนั่งคู่หน้ามีฟังก์ชันปรับไฟฟ้า อุ่นเบาะระบายอากาศและนวดได้เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมระบบปรับอากาศแยก 3 โซนหลังคาพาโนรามิกซันรูฟช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งทำให้บรรยากาศโดยรวมภายในหรูหราแต่ยังคงความเป็นจี๊ปที่ใช้งานได้จริง สมรรถนะ Performance Grand Cherokee 2026 ยังคงเน้นสมรรถนะที่ครบเครื่องจี๊ปจัดเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ V6 ที่ทรงพลังและรุ่นไฮบริด Plug-in CX ที่ผสมผสานประสิทธิภาพกับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติปรับแต่งให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quadra Trac และ Quadra Drive II ที่มีชื่อเสียงด้านความเสถียรจี๊ปยังติดตั้งระบบช่วงล่างถุงลมแบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับความสูงตามสภาพถนน ซึ่งเหมาะกับถนนหลายรูปแบบในไทย รุ่นนี้ยังลากจูงได้มากกว่า 2,800 กิโลกรัมทำให้เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายผจญภัย ความปลอดภัย Safety Feature ด้านความปลอดภัย Jeep Grand Cherokee 2026 มาพร้อมระบบมาตรฐานและออปชั่นมากกว่า 110 รายการอาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศารุ่นสูงสุดยังมีระบบ Night Vision ตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์ในที่มืด ตัวรถถูกออกแบบด้วยโครงสร้างเหล็กกำลังสูงและถุงลมนิรภัยรอบคัน มั่นใจได้ว่าปลอดภัยสำหรับครอบครัวในทุกการเดินทาง จุดขายเฉพาะ Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้ Grand Cherokee แตกต่างจากคู่แข่งในไทยคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสามารถออฟโรดจริง ระบบ Select Terrain Management ให้ผู้ขับเลือกโหมดต่างๆ เช่น Snow Sand Mud หรือ Rock เพื่อปรับการทำงานของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนให้เหมาะสม อีกหนึ่งจุดเด่นคือรุ่น Hybrid 4X ที่ให้ทั้งสมรรถนะและความประหยัดพลังงาน Jeep จึงไม่ใช่เพียงแค่ SUV หรูสำหรับขับในเมืองแต่ยังเป็นพาหนะที่พร้อมออกลุยทุกเส้นทาง ราคา Price สำหรับประเทศไทยคาดว่าราคาเริ่มต้นของ Jeep Grand Cherokee 2026 จะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและภาษีนำเข้า ขณะที่รุ่นท็อปหรือรุ่น CX Hybrid อาจแตะระดับ 6 ล้านบาทขึ้นไปถือเป็นทางเลือกที่แข่งขันกับ SUV พรีเมียมยุโรปอย่าง BMW Mercedes-Benz และ Volvo แต่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ความเป็น Jeep บทสรุป Conclusion Jeep Grand Cherokee 2026 รุ่นประเทศไทยไม่ใช่แค่ SUV หรูแต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความหรูหราและความอเนกประสงค์ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดุดันทันสมัย ภายในที่หรูหราเต็มไปด้วยเทคโนโลยี สมรรถนะที่ทรงพลังพร้อมโหมดออฟโรด ระบบความปลอดภัยล้ำสมัยและจุดขายอย่างรุ่น Hybrid CX ทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว นักเดินทางและผู้ที่ต้องการภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม หากคุณมองหารถ SUV ที่ให้ทั้งความภาคภูมิและความสามารถจริง Jeep Grand Cherokee 2026 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในตลาดประเทศไทย